อ่าสวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะพาพวกเราสิงโตวัวควายครับมาวิ่งเล่นรอบกองทรายกันนะครับนี่เราอยู่ที่กองทรายกันนี่ เดี๋ยวเราลองวิ่งเข้ากองทรายกันนะ นี่ ไปวิ่งรอบๆเลยดีกว่าเฮ้ยมีเสียงเพลงด้วยครับตัวเนี้ยเห็นนะ เฟี้ยวมากเลยอ่ะ อันนี้คือควายนะครับ นะ มีไฟด้วย นี่ไปนะครับวิ่ง อืม อันนี้จะสิงโตนะครับจะไล่กินเจ้าควาย ดันตูดไป
ตัวนั้นเหมือนจะหมดแรงหรือเปล่า
ใช่นี่อันนี้มาดูสิงโตบ้างครับ มีไฟด้วยมีไฟที่ปากด้วย อืม ไป มีไดโนเสาร์ด้วยนะครับวันนี้
ป้าเอาวัวไว้ข้างหลังควาย
อันนี้เหมือนถ่านถ่านจะหมดแล้ว อ่าเอามาเสริมทัพอีกนะครับมีหลายตัว
โอ้โห แต่ละตัวสีไม่ซ้ำกันเลย
มีช้างด้วยนะครับนี่ดูสิเพื่อนๆอืมนะ ไป โอ้ช้างวิ่งเร็วอันนี้ช้างจากทวีปแอฟริกานะครับ โอ้โห วิ่งกันวุ่นวายเลยนะครับเนี่ยโอเคโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย